สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำเหล็กแปลกนะครับ มาสร้างมีดนะครับ เป็นมีดเหน็บนะครับ สร้างจากเหล็กที่มีชื่อว่า สปริงเร่งแทรคครับผม เป็นเหล็กสปริงที่มีราคาแพงมากเลยนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ตีนตะขาบของรถ แบ็คโฮนะครับผมเป็นตัวดันดันโซ่ตะขาบรถแบ็คโฮนะครับ ราคาแพงนะครับ สร้างเป็นมีดเป็นเหล็กที่มีคุณภาพดีมากเลยนะครับ คมจัด มาเชิญชมความคมกันต่อด้วยนะครับ เล่มเล่มที่หนึ่งครับผมยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง กว้าง สองจุดหนึ่ง สันเจ็ดมิล น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมครับ เป็นทรงเหน็บนะครับ กินหน้าเขียงนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ เล่มที่สองยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสองหุน กว้าง สองจุดสอง นะครับผม สันอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับผม น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หนึ่งพัน บาทครับ ความคมครับ เล่มที่สามครับผม สิบเอ็ดจุดสาม กว้าง สองจุดสอง สัน เจ็ด มิลนะครับ น้ำหนัก หกร้อย กรัมครับผม น้ำหนักเพิ่มมาอีกนิดนึงครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ เล่มที่สี่ครับ สิบเอ็ดจุดสอง กว้าง สองจุดสอง สัน แปด มิลนะครับ น้ำหนัก หกร้อยห้าสิบ นะครับ ซึบซึบสวบสวบสวบ ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ เล่มที่ห้าหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อย กรัมนะครับ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กว้าง สองจุดสาม สัน แปด มิลนะครับ สวบสวบสวบ เล่มที่หกยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสี่หุน กว้าง สองจุดสาม สัน แปด มิล น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ สนใจไหมสนใจมีดที่สร้างจากเหล็กแปลก สปริงเร่งแทรค รถแบ็คโฮนะครับผม ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ